เมื่อรัชกาลที่ 1 ทรงหลั่งน้ำพระเนตรสู่พระราชโองการ เอาธรรมเนียมอย่างไพร่มาประพฤติเถิด ภาพ พระบรมสาทิสลักษณ์รัชกาลที่ 1 เมื่อรัชกาลที่ 1 ทรงหลั่งน้ำพระเนตรสู่พระราชโองการ เอาธรรมเนียมอย่างไพร่มาประพฤติเถิด เกร็ดต่างๆ ที่เกิดขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์ มักทำให้เรื่องราวแห้งๆ ซึ่งบันทึกไว้ในพระราชพงศาวดารนั้น กระจ่างชัดสนุกตื่นเต้นและเป็นชีวิตชีวามากขึ้น อย่างเช่นเรื่องการทรงผนวชของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ครั้งเป็นกรมหลวงอิศรสุนทรนั้น ในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่ 1 ฉบับโรงเรียนหลวงสวนกุหลาบบันทึกไว้เพียงสั้นๆ ว่าทรงผนวชสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์ใหญ่ ครั้นมาถึง ณ เดือน 8 ในปีวอกนั้นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์ใหญ่ เจ้าฟ้ากรมหลวงอิศรสุนทรพระชนมายุได้ 21 พรรษาควรจะบรรพชาอุปสมบท แต่สมเด็จพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงเทพหริรักษ์ทั้งเจ้าฟ้ากรมหลวงนรินทร์รณเรศ สองพระองค์พระชนมายุเกินอุปสมบทแล้ว ยังหาได้ทรงเป็นภิกษุไม่ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดอนุญาตให้ออกทรงผนวช ครั้น ณ วันอาทิตย์เดือน 8 ขึ้นค่ำ 1 เวลาเช้า 3 โมง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ ก็เสด็จพระราชดำเนินรอ ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พร้อมด้วยพระสงฆ์ราชาคณะและพระราชวงศานุวงศาท้าวพระยามุขมนตรีทั้งหลายสโมสรสันนิบาตโดยอันดับ จึงเสนาบดีปรึกษาให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงอิศรสุนทรทรงผนวชก่อนถึงอ่อนพระชนมพรรษาก็เป็นลูกหลวงเอกมีบรรดาศักดิ์สูงกว่าสมเด็จพระเจ้าหลานเธอทั้งสองพระองค์นั้น เป็นโอรสสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ พระชนม์แก่กว่าก็จริงแต่บรรดาศักดิ์ต่ำกว่าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอให้ทรงผนวชทีหลัง ครั้นเสร็จการอุปสมบทแล้วก็ประทับอยู่ในอุโบสถ เวลาบ่ายพระสงฆ์ราชาคณะเจริญพระพุทธมนต์ ครั้นรุ่งขึ้นเวลาเช้าพระสงฆ์ฉันเพลการฉลองเสร็จแล้วก็ตั้งขบวนแห่กรมหลวงอิศรสุนทร ขึ้นไปประทับอยู่วัดสมอราย เรื่องราวดูเหมือนจะเรียบร้อยเป็นปกติดี แต่เกร็ดที่ได้มาจากหนังสือชุมนุมพระบรมราชาธิบาย ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กลับทำให้เราทราบว่าเหตุการณ์วันนั้นเกิดความขึ้นชนิดที่ถึงกับทำให้รัชกาลที่ 1 ต้องทรงหลั่งน้ำพระเนตรมาแล้ว และผลลงเอยของเรื่องนี้ก็มิได้เป็นอย่างที่พระราชพงศาวดารบอกไว้ ภาพ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก นายทองด้วง เรื่องของพี่ๆ น้องๆ สมเด็จพระเจ้าหลานเธอทั้งสองพระองค์ ซึ่งทรงร่วมผนวชในคราวเดียวกันนั้น ได้แก่สมเด็จพระเจ้าหลานเธอกรมหลวงนรินทรนเรศ ต้นราชสกุลนรินทรางกูร ทรงเป็นพระโอรสในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ กรมพระเทพสุดาวดีหรือที่เรียกกันว่าพระองค์ใหญ่ตำหนักเขียวบ้างเจ้าคุณพระตำหนักใหญ่บ้าง ส่วนสมเด็จพระเจ้าหลานเธอกรมหลวงเทพหริรักษ์ ต้นราชสกุลเทพหัสดิน เป็นโอรสในสมเด็จพระพี่นางเธอกรมพระศรีสุดารักษ์พระองค์น้อยตำหนักแดงหรือเจ้าคุณพระตำหนักแดงและต้นเหตุของเรื่องนี้ก็เกิดจากสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ กรมพระเทพสุดาวดีเจ้าคุณพระตำหนักใหญ่นั่นเอง เนื่องจากการทรงผนวชคราวนั้นถือเป็นการทรงผนวชของเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ ครั้งแรกในแผ่นดินกรุงรัตนโกสินทร์ บรรดาเสนาบดีผู้ใหญ่จึงปรึกษากันจะจัดให้ถูกต้องตามราชประเพณีแต่ครั้งแรกก่อน และให้ต้องตามศักดินาซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าเป็นต่างกรมทรงศักดินา 40,000 สมเด็จพระเจ้าหลานเธอทรงศักดินาน้อยกว่าเพียง 15,000 ดังนั้นถึงแม้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอจะมีพระชนมายุอ่อนกว่า แต่ด้วยศักดินาที่สูงกว่าจึงต้องทรงเป็นนาคเอกออกหน้าและให้ทรงผนวชเป็นลำดับแรก เสียงทรงบ่นจากหลังฉาก ครั้นถึงเวลาทรงผนวชเจ้าพนักงานได้เชิญเสด็จสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ ทรงบรรพชาก่อนเจ้าคุณพระตำหนักใหญ่ที่เสด็จอยู่ในฉากใกล้ที่ประทับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทอดพระเนตรออกมานอกฉากเห็นเข้า ก็ทรงขัดเคืองบ่นว่าต่างๆนานาทรงไม่ยินยอมให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ ซึ่งถือว่าเป็นน้องจะได้ทรงผนวชก่อนสมเด็จพระเจ้าหลานเธอทั้งสองพระองค์ที่ถือว่าเป็นพี่ เสียงทรงบ่นนี้เข้าถึงพระกรรณพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ที่ประทับอยู่ใกล้ๆทรงรำคาญพระราชหฤทัยจึงมีพระราชดำรัสตรัสถามเหล่าขุนนางที่จัดพระราชพิธีว่า เหตุใดจึงจัดให้น้องออกนอกหน้าพี่แบบนี้ เสนาบดีผู้ใหญ่ก็กราบทูลว่าที่จัดดังนี้ถูกต้องแล้วตามพระราชประเพณี ที่จะให้สมเด็จพระเจ้าหลานเธอทรงผนวชก่อนสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ ไม่เคยมีเยี่ยงอย่าง กรมพระเทพสุดาวดีเจ้าคุณพระตำหนักใหญ่ทรงได้ฟังก็ยิ่งขัดเคืองทรงบ่นว่าด้วยพระวาจาซึ่งคงจะรุนแรงทีเดียว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงกล่าวถึงกรมพระเทพสุดาวดีว่า ทรงมีทิฐิมานะมากและวาจาก็มักจะร้ายแรง ภาพ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระเทพสุดาวดี พระรูปวาดจากเค้าพระพักตร์พระปฐมวงศ์ผสมผสานจินตนาการ จงเอาธรรมเนียมอย่างไพร่ๆ มาประพฤติเถิด พระวาจาทรงบ่นของกรมพระเทพสุดาวดี ทำให้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกที่ทรงสดับอยู่ ทรงพระโทมนัสจนถึงกับมีน้ำพระเนตรและมีพระราชโองการ ความว่า จงเอาธรรมเนียมอย่างไพร่ๆ มาประพฤติเถิด ให้จัดลำดับตามอายุเกิด ใครแก่ให้ไปหน้า ใครอ่อนให้ไปหลัง หรือตามลำดับบรรพบุรุษที่นับตามบุตรพี่บุตรน้องนั้นเถิด เพราะเราเกิดมาเป็นไพร่ได้มาเป็นเจ้านายเมื่อเวลาเป็นเบื้องปลายอายุแล้ว ในที่สุดเจ้าพนักงานก็ต้องจัดให้สมเด็จพระเจ้าหลานเธอสองพระองค์เป็นนาคเอกนาครอง ส่วนสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอต้องทรงผนวชเป็นพระองค์สุดท้าย เห็นไหมครับว่า เกร็ด สนุกบว่าพระราชพงศาวดารเป็นกอง